สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภาเจสว่างเลขที่สิบห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสวรรณ พอกพูนเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการการพัฒนาระบบงานซื้อขายอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องค้นหาหน้าเว็บไซต์ร้านค้าค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้ลูกค้าจะสามารถเยี่ยมชมสินค้าได้ แต่ไม่สามารถ
เพิ่มสินค้าในตะกร้าได้ค่ะ
ดังนั้นเราจำเป็นต้องเข้าสู่ระบบก่อนค่ะ และนี่คือหน้าเข้าสู่ระบบนะคะ จะประกอบไปด้วย username หรือว่าชื่อผู้ใช้ค่ะ อีเมล password หรือว่ารหัสผ่าน และจะมีการโชว์ password คือการแสดงรหัสผ่าน การ remember me คือการจดจำรหัสผ่านค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยมี ที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนค่ะ และนี่คือหน้าลงทะเบียนนะคะ จะประกอบไปด้วย username ค่ะ อีเมล password คือรหัสผ่านค่ะ แล้วก็การยืนยัน password ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็ membership level ในส่วนตรงนี้ทางร้านจะให้เป็นฟรีมาก่อนนะคะ ในเมื่อทุกคน
ในเมื่อลูกค้ากรอกเสร็จแล้วนะคะ สามารถกดได้ที่
ปุ่ม Register เพื่อเป็นการลงทะเบียนค่ะ แต่ในที่นี้เราจะใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วในการเข้าสู่ระบบนะคะ และนี่คือหน้ายืนยันเมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้นะคะก็คือหน้าเว็บไซต์ของเราค่ะ หน้าเว็บไซต์ของเราแถบข้างบนก็จะคือแถบเมนูนะคะ แถบเมนูก็จะมีหน้าแรก หน้าร้านค้า ตะกร้าสินค้า สั่งซื้อและชำระเงิน แล้วก็ออกจากระบบค่ะ ตอนก่อนอย่างแรกนะคะ หน้าแรกของเราก็จะมีหน้าสไลด์สินค้าโปรโมชั่นค่ะ ของทางร้าน อันที่สองนะคะก็จะเป็นหน้าหมวดหมู่สินค้าค่ะ ที่มีสี่หมวดหมู่นะคะ อันที่สามนะคะก็คือสินค้าตัวอย่างที่ทางร้านนำขึ้นมาให้ลูกค้าดูค่ะ สไลด์แรกนะคะก็คือสไลด์โปรโมชั่นของทางร้านค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอโปรฉลองเปิดร้านค่ะ ก็จะมีคูปองต่างๆนะคะ
โดยในหน้าคูปองนี้นะคะ ทางร้านก็จะมีอยู่ สี่ คูปองด้วยกันค่ะ โดยคูปองแรกจะเป็นคูปองที่ใช้สำหรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าทั้งหมดในตะกร้าค่ะ คูปองที่สองก็คือส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าทั้งหมดในตะกร้าเช่นกันค่ะ คูปองที่สามคือการลดราคาสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท ขั้นต่ำ ศูนย์ บาทค่ะ ส่วนคูปองที่สี่คือคูปองส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสินค้าในหมวดอุปกรณ์ตกแต่งสวนเท่านั้นค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นของอุปกรณ์ตกแต่งสวนค่ะ คือมหกรรมลดฉ่ำของทางร้านที่ตั้งมาไว้นะคะ เข้ามาก็จะเจอสินค้าอุปกรณ์แต่งสวนทั้งหมดเลยค่ะที่ลดราคาค่ะ ต่อมานะคะก็คือหน้าของสินค้าขายดีค่ะ หน้าสินค้าขายดีของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะหน้าแรกของเราก็ยังไม่หมดนะคะ ก็คือจะมีหมวดหมู่ หมวดหมู่ที่หนึ่งก็คือระบบน้ำค่ะ ระบบน้ำก็จะมีสินค้าระบบน้ำทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะหมวดหมู่ที่สองนะคะ ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งสวนค่ะหมวดหมู่ที่สามนะคะ ก็คืออุปกรณ์ทำสวนค่ะและหมวดหมู่สุดท้ายนะคะ ก็คือเมล็ดพันธุ์พืชค่ะแล้วก็สไลด์ที่สามนะคะ อันนี้ก็คือ คือสินค้าที่เรายกตัวอย่างนะคะ เราสามารถกดคลิกเพื่อเยี่ยมชมสินค้าได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าค่ะ ก็คือชื่อรุ่น แล้วก็ราคานะคะ แล้วก็หน้านี้นะคะ ลูกค้าสามารถดูจำนวนสต็อกที่ร้านมีอยู่ได้เลยค่ะ สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนสินค้าที่จะสั่งได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มในตะกร้าได้เลยในร้านนี้นะคะ ในในหน้านี้นะคะ เราสามารถกดดูที่วิว ไปดูหน้าตะกร้าสินค้าได้เลยค่ะ ก็จะมาขึ้นแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูหน้าร้านค้าค่ะ หน้าร้านค้าของเราก็จะรวมสินค้าทั้งหมดที่เรามีขายในเว็บไซต์นี้นะคะ รวมทั้งสี่หมวดหมู่เลยค่ะสินค้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนของหน้านี้นะคะ เราก็สามารถดู รีวิวจากลูกค้าคนเก่าได้เลยนะคะ โดยการเข้าไปดูเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถกดดูรีวิวได้นะคะ เช่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วลูกค้าก็สามารถมารีวิวย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ หนูจะทำการสาสาธิตในการสั่งซื้อค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเพิ่ม ของในตะกร้าก่อนค่ะ อันนี้นะคะเราก็เข้าไปดูคำสั่งซื้อและชำระเงินได้เลย เอ้ย ตะกร้าสินค้าได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราสามารถ แอดโค้ดจากทางร้านที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ในโปรโมชั่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการสาธิตการ
ใส่โค้ด
add ค่ะ การใส่คูปอง ขั้นตอนแรกนะคะคือการ Copy โค้ดคูปองค่ะ จากนั้นกดใช้โค้ดค่ะ กดนำไปใช้ค่ะ
พอเราใช้โค้ดนะคะ เราก็จะเห็นในราคาที่มันลดออกเลยนะคะ ในหน้านี้เราสามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้เลยค่ะ หรือเพิ่มที่อยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเราเพิ่มที่อยู่นะคะ เราสามารถกดอัปเดตได้เลยค่ะ แต่ว่าในที่นี้หนูคือจะใส่ ที่อยู่อันนี้นะคะ แล้วก็จะกดดำเนินการสั่งซื้อให้ดูค่ะ
ในส่วนของหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าสั่งซื้อและชำระเงินค่ะ เราจะสามารถเปลี่ยน ที่อยู่อีเมลที่เราต้องการจะ ติดต่อกับลูกค้าได้ค่ะ จะสามารถแก้ไข ที่อยู่การจัดส่งสินค้าได้เช่นกันค่ะ สามารถเลือกการ ช่องทางการจ่ายเงินได้ค่ะ จะมีสองช่องทางนะคะ คือการโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง และการเก็บเงินปลายทางค่ะ ในที่นี้เราขอใช้ การเก็บเงินปลายทางนะคะ เราจะสามารถ เพิ่มหมายเหตุต่างๆ เป็นรายละเอียดการจัดส่งได้ด้วยค่ะ
ในส่วนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือใบเสร็จนะคะ
อันนี้
โดยใบเสร็จจะประกอบไปด้วยเลขออเดอร์ค่ะ วันที่สั่งซื้อ อีเมลของลูกค้าค่ะ ราคาทั้งหมดค่ะ แล้วก็วิธีการ
ชำระเงินค่ะ
จัด จะมีรายการสินค้าทั้งหมดแล้วก็ราคา ต่อไปจะเป็นหน้าระบบภายในนะคะ
ไม่ออกจากอะไรนะยังไม่ออกจากระบบ
ขออภัยค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการออกจากระบบ จากหน้านี้จะไม่มีสินค้าเหลืออยู่ในตะกร้าสินค้าแล้ว หากลูกค้าต้องการออกจากระบบสามารถคลิกออกจากระบบได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าระบบภายในนะคะ ขออธิบายระบบภายในค่ะ ปลั๊กอินหลักที่ใช้จะเป็นปลั๊กอิน WooCommerce ค่ะ ปลั๊กอิน Elementor แล้วก็ Simple Membership ค่ะ โดยปลั๊กอิน WooCommerce เราจะสามารถดูออเดอร์ได้ค่ะ และนี่คือสถานะการสั่งซื้อนะคะ จะมีชื่อลูกค้า จะมีการจัดส่ง แล้วก็จะมีรายงานค่ะ โดยรายงานตัวนี้จะเป็นรายงาน เจ็ด วันค่ะ เดือนนี้ เดือนก่อน หรือว่า หนึ่ง ปีที่ หนึ่ง ปีค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าสินค้านะคะ นี่ก็คือหน้าสินค้าทั้งหมดนะคะ
เราสามารถดูสต็อกได้เลยนะคะ
โดย ในหน้านี้จะประกอบไปด้วยรูปภาพแล้วก็ชื่อสินค้าค่ะ เราสามารถดูสินค้าในสต็อก โดยในสต็อกของเราเนี่ยจะมีสินค้าอยู่ที่ ห้าสิบ ชิ้น ต่อสินค้าแต่ละอย่างค่ะ แล้วใน
ในแต่ละครั้งของที่ลูกค้าสั่งซื้อนะคะ จะมีการลดสต็อกเองค่ะ เช่นอันนี้ค่ะที่ลูกค้าสั่งซื้อไปรอบก่อน ก็จะขึ้นเหลือแค่ สี่สิบเก้า ค่ะ
ต่อไป ปลั๊กอิน Elementor นะคะ เราใช้ปลั๊กอินนี้ในการตกแต่งหน้าร้านค่ะ และนี่คือปลั๊กอิน Simple Membership ค่ะ <coughs> เราใช้ปลั๊กอินนี้ในการทำหน้าล็อกอินนะคะ เราจึงต้องมาดูข้อมูลของลูกค้าในปลั๊กอินนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยเลข ไอ ดี ค่ะ Username ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็อีเมลที่ลูกค้าใช้สมัครค่ะ เราจะสามารถดูวันที่สมัครได้ ดูสถานะได้ แล้วก็ดูวันที่เข้าสู่ระบบครั้งล่าสุดได้ค่ะ ในส่วนของคูปองนะคะ ในส่วนของคูปองเนี่ย คูปองจะมีอยู่สิบ จะมีการใช้อยู่สิบครั้งค่ะ จะสามารถ
แต่ละคูปองก็จะมีการใช้คูปองได้แค่สิบครั้งนะคะ ต่อโค้ด ตัวโค้ดก็จะใช้สิบครั้ง
แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสามารถใช้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้นค่ะ แล้วการใช้โค้ดเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้ค่ะ จำเป็นต้องเลือกโค้ดใดโค้ดหนึ่งเท่านั้นค่ะ
พวกเราขอจบการพรีเซนต์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ